ไม่ใช่ไม่ใช่ สาวน้อยเหรอ ฮัลโหล
พี่เอาอะไรเสร็จยัง
มีเจนซีอยู่ในห้องไหมอะ
ไม่มี
ไม่มี
แต่เจนห้า
ไม่
เอ้าพี่เอาอะไรอยู่เหรอ
ใช่
ฮัลโหล เย้หนูมาแล้ว พักแป๊บดึง
กินอะไรอ่ะอุ้ยโปรตีนเหรอ
ใช่
อร่อยไหม
หนูก็เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นอร่อยนะ คือมันไม่มีน้ำตาลแต่มันหวานมากเลย
จริงเขาว่ากินแบบไอ้ที่มันเป็นโปรตีนแบบ plant-based อะไรเงี้ยที่แบบเหมือนแบบ
อันนี้ก็อร่อย
โปรตีนเยอะมันจะข้นๆปะแล้วมันหวานหรือมันไม่ข้น
ไม่ข้น
ปกติใช่ไหม
ไม่ข้นเหมือนแบบพวกเต้าหู้อะ
อืม
พวกเต้าหู้ข้น
ไม่ใช่เขากินเต้าหู้
แต่เราไม่จีบหรอ
สาวน้อยเป็นเสือเหรอ
เสือน้อย
อ๋อชุดนั้นใช่ไหม
ใช่
น่ารักมาก bye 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 สาวน้อยอ่ะเอาน้ำไปแช่ตู้เย็น
บ๊ายบายค่ะทุกคนไปซ้อมต่อแล้วบ๊ายบาย
ไอ้วิชาช่ามาหายายหน่อยได้ไหม ไม่รอเล่นไลฟ์อยู่ เนี่ยค่ะ
อู้40 นาทีแล้วเหรอ
ใช่มีชา
หวัดดีทุกๆคน
สวัสดีทุกทุกคน ไอ้นี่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 จัง
โอ้ยเสียง
โห
ให้มันลื่นว่ะ
You're gay.
Yes, I'm gay. ขอบคุณลืมเลย
อุ้ยอะไรพี่เน่ใส่เสื้อใส่ลุงทุกคน ใช่ โอเค ไปแล้วทุกคน หนูขอไปหาถุงเท้าใส่ก่อน บ๊ายบาย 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 เออแป๊บนึงแป๊บนึง